ใช่
ช้างโอ้
ก็เห็นแบบนึกว่าขับขี่
ไม่ frame rate
เออ
เออเกิดชนเกิดชนเอ้ยใครวะ
ช้างเหรอ
เอ้ยอยู่ไหนกันแล้วอ๋ออยู่นี่
อ้ำกำลังตามเห็นอยู่แล้วเห็นข้างหน้า
เนี่ย
เอ๊ะทำไมมี 3 คน
รีบๆ
กำดิฟ
<laughs> กูเห็นมึงแล้วเสือ
เฮ้ยอย่าทิ้งผมอย่าเพิ่งดิฟอยู่
มาถึงแล้วบอกนะ
ออกมาที่โล่งก่อนออกมารอที่โล่ง
ผมว่านะผมแม่งไม่วิ่งดีกว่าว่ะกับคำพอผมได้อยู่สองอย่างจักรยานไม่
What
ทีไม่
ขี่นะครับ
เฮ้ย
รถยนต์
จักรยานครับ
รถ
โอ้
หรือเปล่าวะ
สวรรค์มาโปรด
เดี๋ยวดูด้วยเดี๋ยวดูให้
รถ
เวท we must check we must check
แต่ มีล้อหรือเปล่า
กูแว้นแล้วครับ
รถใช่รถเอ้ยนี่มันรถคันเดียวที่กูเจอแต่มันไม่มีล้อข้างหนึ่งอะ
ไปถอดล้อคันนู้นมาดิ ฮัมวี่เราอะฮันวี่เราอะ
อยู่ไหนอะ
อยู่หันไหน
ข้างบน
อ๋อ
ไหนล่ะอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
รถ
รถคันนี้เป็นกูจะเอาล้อรถคันนี้ไปฮัมวี่ดีกว่าเพราะรถคันนี้ช้ามาก
นี่มันรถกระบะ
ใช่ช้า
เอาไงอะงั้นถอดกลับไปแต่ทวีมันคันเมื่อกี้อยู่ไหน
ข้างบนข้างบนสุดนู่นอะ
เออ ยาวเลยไปดีกว่าอีก4
โอ้โห
โล
4 โล the fuck
เอ้ยเช็คหน่อยมีอะไรเปล่า
แป๊บนึงนะของผมส้มนะ
อ้ำเช็คเกียร์กัน
เดี๋ยวเรา regroup รถกระบะนะรถ
ไม่มีอะไรเลยรถว่างเปล่าฮะ
ไม่มี
ขึ้นไปขึ้นยานพาหนะสุดเทพ
แป๊บนึงนะ ขอ รีกัน
รถคันกับที่กูขับไปเจอเมื่อกี้ เอ้ยเดี๋ยวเผื่อข้างหน้ามีล้อเอ้ยไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ซอมบี้เกิดครับซอมบี้มาซอมบี้มาเฮ้ยข้างผม cover หน่อย cover
อุ้ย กันไฟ
ไป ร้อย
อุ้ยเฉียว
เขา cover
เฮ้ยรถใหม่มาแล้วขึ้นจักรยานเลย
แต่คน ต่อไปกำลังจะมาเลย
ไปตามมาดีๆ
แป๊บนึงโอเค
แล้วตามมาโอเคขึ้นตามมา
ตามไปเถอะใครนำอ่ะใครนำก็ตามอ่ะ
แยกไม่ออกเลยใครเป็นใครเนี่ย
มึงดูDMR ดู DMR ไป DMR
โอ้ nice this is real nice
โอ้ ซอมบี้นะรถใหม่มาเพราะกูยิงไปสองนัด
เฮ้ยไอสัตว์ซอมบี้ล้อแดงเลย ได้อยู่ได้อยู่
เอากำผ่านแล้ว
อะไรอะไรอะไรเอง
เฮ้ยเฮ้ยพี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำเออ
อย่าทำให้พี่กลัว
ปล่อยไหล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 
ไม่
รอเขาก่อนไหมดูข้างหลังดิ
ยังไหลได้อยู่ยังไหลได้ยังไหลได้รถยังไม่ดับ
เห็นอยู่เห็นอยู่ปล่อยไหลอยู่เนี่ยปล่อยไหลเจอที่ถนน
เอ้ย ไอสัตว์สัตว์เสือ
จักรยานนะไม่ใช่มอไซค์รถดับ
แม่งออฟโรดจัด part นี้
โอ้คือ part ที่แล้วคือสบายสบายชิวๆ
อ้ำเชื่อเลย อ่ะ
Over the road racing ฮะ
พี่อยู่
ไม่ให้ไปหา
ไม่เราถ่ายอ้ำถ่าย
ผมว่านะชื่อคลิปนะจักรยานซิ่งท้านรก
part นี้นะอ้ำแบ่งได้สองอันจักรยานกับรถยนต์ อัพสองสัปดาห์สัปดาห์ละตอนอะได้สองอันเลย
คือเดี๋ยว ระยะทาง3 โลทำไมรู้สึกเหมือนมันเป็น8 โลเนี่ย
งั้นขับทางก่อนขับทางก่อน
อ้ำกำลังตามหลังพวกท่านทั้งสามข้าเห็นทุกคน
แล้วใครขับอยู่ข้างเนี่ยเสือใช่ป่ะ
ครับ
เฮ้ยรถจะดับแล้วแหละ
ขับไปตามทางแป๊บนึง
จี้ขับไปตามทางเลย
ได้เลย ไอ้ล้อมก่อน
เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อนให้อ้ำประกอบรถใหม่
รีแพ็คแล้ว ความแบบ
นายกูเป็นมึงกูไปเล่นเฟซแล้วไหน
คือเมื่อกี้กูเล่นไงแล้วกูเสียปืนสไนกับ ชุดกิริสูตรไปกูก็เลยแบบ
อันนี้คือไปเล่นเฟซแล้วโดนยิงตายใช่ไหม
อ้าว
อันที่ แค่เบิ่งข้างนอกเฉย
ประเทศไป
เอ้ยทำไมมันขึ้นจักรยานไม่ได้
ไปขึ้น
แล้วกูจะหยิบ M9 มาทำไม
คืออีกแค่ 3 โลแต่ทำไม
ใจเย็นใจเย็น
เอาละ
ๆเออพวกคุณจะมากันทางบนหรือทางล่าง
โอเค I'm get in อยู่ฮะ
ของ
เราบอกไม่ถูกจะไปถึงเพราะเราก็หลงทาง
กำลังปั่นๆไปอยู่นะฮะ
หลงทาง
อ้าวเรา
ตายหาแล้ว
ไปแล้วฮะ incoming ฮะ
จักรยานแม่งแหวน
just go just go
โอเคไปเลย
ก็ไม่รู้สินะ
โอ้พอวันไวแบบ dash
ไม่ต้องกดชิปนะอยู่บนถนนเดี๋ยวมันไวเกินจะตามมันไม่ทัน คือถ้ากดชิปค้างมันจะแดชเนี่ย มันจะเร่งความ
โอ้ใช้มุมมองบุคคลที่สามในการส่องได้นี่หว่ากูโง่หรือไง
ได้
เฮ้ยได้เสียงปืน
ไม่ได้ยินนะ
ปึ๊กปึ๊กเมื่อกี้เหมือนมีคนกำลังยิงซอมบี้อยู่
ก็ไม่ต้องสนใจนะฮะ
รีบรีบไปเลยเดี๋ยวมันยิงมาโดนเรา
เราจะบวกกันนะ
ไอ้ที่โล่งๆเนี่ยเห็นรถเกิดจังแต่ทำไมครั้งนี้ไม่เกิดเลย
ที่ผ่านมาเจอกันเดียว
ฟ้าเป็นใจอยากให้เราขี่จักรยานแน่
เฮ้ย
ใคร
มนุษย์คน
เป็นแคมเปญรณรงค์ขี่จักรยาน
ได้ป่าวะ
แต่ว่าไม่ใช่หมู
อ้าวเหี้ย
หมูเนี่ยหมู
ๆโอ้ผมทิ้งจักรยานเลยนะ
อุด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  ยิงหมูไหมยิงหมูไหม
ไม่เอาหรอก
ปล่อยมันปล่อยมันไป
กูนึกว่าไอ้ จิ้นเขาบอกอะไรอะเสียงปืนแล้วบอกกับเห็นหมูเป็นกระเป๋านึกว่าคน
แย่แย่แย่แล้วแย่แล้ว
หมูหมู ตาย
เป็น DayZ ที่ออฟโรดจริงๆ
ไอ้กันนะ
ออกขวาออกขวาออกขวาใคร
เกิดสิ่งเล็กๆเรียก
แม่งถ่ายวันเดียวแม่งได้2
นำอยู่ออกขวา
เอาละ
สัปดาห์
ออกขวาออกขวาออกขวา
จะได้เอาคลิปไปอุด
ประมาณนั้นมันบอกเดี๋ยว
พวกถามหาหรืออย่างไร
เอ้ยจริงๆค่ายนี้มันควรจะมีค่ายนี้ที่เมืองนี้นี่มันเมืองริมหาดแล้วนี่หว่า
มีรถเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ที่ปั๊มหน้าบัตร
ผมว่านะเราเก็บจักรยานแล้วเดินดีกว่าเมืองเนี้ย
เอ้ยไม่ใช่เมืองนี้เมืองใหญ่มาก
เออใหญ่วะ
เดี๋ยว
อ้ำ
ดูหน่อยว่ามีอะไรไหม
อ้ำอยู่หลังท้ายประมาณ 40-50 เมตรอะ
ใครอยู่หลังสุดอ่ะ อ๋อ คนอื่นเขาทิ้งระยะห่างพอดีเลยนะ
46เอ้ยผมความเร็ว46 กำลังไปดี
ไอ เมืองแบบแต่ที่กูเจอไอ้รถเก๋งอะ
ใช่ใช่ ก็เมืองนั่นแหละ
Rural supply has been secured by survivor
ที่กลัวมึงก็มาไอ้นี่กัน อุ้ย
ร้าน
กดแป๊บนึง
เอ้ยเอ้ย
ล้อเลียนนะไม่เป็นไรไปต่อได้
แป๊บ drop เลยเนี่ย <laughs> drop เลยเนี่ยอีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะพี่
ขึ้น อุ้ยตกใจ
โอ้ พี่อยู่
ซูเปอร์มาร์เก็ตพี่
ไม่อ้ำซ่อมรถอยู่
อ้ามขึ้นมาตามถนนจนถึงซุปเปอร์นะ
อ้าว
ไม่ เสียงปืน
เฮ้ย เฉียดเฉียด
พี่
Prepare to
ได้เวลา
แจกเลย
fight
ประจันบาน
โอ้ my god
เออ
เข้า market เลยพี่เข้า
รู้สึกการเดินทางของพวกท่านนี่
market เข้า market
เก็บจักร
ซอมบี้
น่าจดจำจริง
ซอมบี้
ซอมบี้อะไรไม่สนใจครับ
market อยู่ไหนวะ
เข้า market ก่อนนะครับ
ตำแหน่งรีแพ็ก
cover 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 หน่อย cover หน่อย
ซอมบี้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 โอ้โห
อ๋อเจอ market ละ เอาวิ่งไปโกยนับเลยเนี่ย
ไป
เร็วเร็วเร็วอ้ำอ้ำอ้ำ
ซอมบี้ ซอมบี้
โอ้โหไม่มีอะไรเกิดข้างในเลยนี่หว่า
frame rate เหลือ10ฮะ
เฮ้ยผมมือสั่นว่ะพี่แป๊บนึง
ปืนน้ำยิงไม่ได้นะ
จักรยานกูไม่เอาแล้ว
เช็คก็หน่อย
ปืนน้ำแม่ง AK
ทำไม
ทำกด V ข้ามอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
อ้ำอ้ำกด W สองครั้งดิ เร็วเร็วคือตอนนี้เราแยกพวกกันง่ายมากเลย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
จินปิดไปไม่
พี่อ่ะเราจะ
แล้วอ้ำจะเข้ายังไงเฮ้ย
เอา
ปิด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 เอาเข้ามาดิปิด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 
แป๊บหยิบ M9 ก่อน
ไปครับไปหลังร้านออกหลังร้านเลย
แล้วจักรยานกูอะ
หยิบ M9 ก่อน
go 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 อาหารฐานทุกนายไปแล้ว
จักรยานกูอะ
ๆ จะ
เอ้ยจากนี้เราต้องเดินล้วนๆแล้วนะ
จักรยานกูหาย
คานคานนั่น ก็คือให้เดินแล้วเนี่ยล้วนๆคานคานคาน
ทันเหรอ
เราต้องออกด้านนี้
เร็ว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 
Go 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 go
cover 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 จาก
เนี่ย
go we must go for now for now for now wake up wake up man wake up
นี้ไปจะทำ มาหารจริงๆเลยนะ go let's go let's go
เปิด
Pick the AKM
กด ไป แล้วไปแล้ว go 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 ไม่ต้องเล็งละ
then running
ซอมบี้ ใคร จักรยานกูไม่อยู่แล้ว
ทำไมมีความรู้สึกว่าชีวิตมันอนาถขึ้นเรื่อย
follow follow me follow me follow
ไม่ไปแล้วโกยอะ
จักรยานกูไปแล้ว
แล้วเราจะเข้าไปในเมืองไหมพี่
ไม่เข้า
กูเก็บจักรยานไม่ทันนะเสียดาย
ก็เราวิ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
แล้วเดี๋ยวถ้าตาต่อไปแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย
ยิงคนมาหาเอาพี่
อย่าเลย อย่า ข้างหลังอะมาเป็นขบวนเลย
คอ
ถึงได้บอกไง
รอรอรอ
รอรอรออ่ะงั้นตาม follow me
ปืนกูมันหนักนะเว้ยดูดิ
เอา AKM อ้ำปืนกำลังดี
กูไม่รู้มึงอยากใช้
วิ่ง
M4 ปืนก็หนักนะพี่
ออกซ้ายออกซ้ายเร็วเร็ว
มันเสียไม่หนักมันเสียไม่หนัก
ตายตายออก
โอ้โหเชี่ย
กระสุนเหลือเท่าไหร่เนี่ยอ้ำเหลือแม็กอ้ำเหลือ2 แม็กเหลือ
follow me follow me follow me เข้ามาเข้ามาข้างในข้างในเข้ามา
2 แม็ก
เหลือ42นัด42นัด
อาหารเฮ้ยอาหารน้ำกำลังต้องการ
ซอมบี้ซอมบี้
ไปสนครับกูโดนน้ำก่อนเลย
โอ้ยเข้า
น้
ซอมบี้
ไม่ได้เข้าไม่ได้ชิบหายแล้ว frame rate ต่ำเกิน
ซอมบี้
ำโอเคน้ำเสร็จปั๊บกูไป
อ้อมอ้อมกูอ้อมแล้วเนี่ย
อ้าว จีเทียม
มาวิ่งเลยพี่จิ้นเข้าอีกด้านเร็วเร็วเร็ว
อ้อมไปเจอกันอีกด้าน
เข้ามา
อยู่ไหนอะ
ชิบหายละแล้วกูก็วิ่งมานี่
เอ้ยอ้ำอยู่กันคนละลงนะ
อ้าว ซอมบี้ซอมบี้
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยววิ่งฝ่าไปเลยวิ่งฝ่า
อ๋อ โดนเลยกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่ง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 เราต้องอดทน
เอาของก่อน เอาของก่อนเอาของก่อนฟึบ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 ลุ้นเร็ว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 กูจะไปแล้ววิ่ง
เหมือนทหารเหมือนทหารหน่วยสุดท้ายเลย
ไปก่อนเลยวิ่ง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 
อ้าว
ไปกระติกน้ำกระติกน้ำโอ้โห
วิ่ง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 
วิ่ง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 ยาวเลยวิ่งยาวเลยกระติกน้องกระติกน้ำเหี้ยอะไรไม่สนใจ
อุ้ยโดนกัดแล้วหนึ่งคน
ๆเหมือนเห็นคนกำลังวิ่งมาหลายคนอยู่เนี่ย
ไอ้ล้มช่วยด้วย
ลุก
ถึงอะไรเรายัง
ไปแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยตอนเนี้ยหนีอย่างเดียว
หรือยังไม่ถึง
อันนี้ไหน ชีวิต
คือเห็นมีคนมีซอมบี้วิ่งตาม
หลังนี่
มึงเห็นคนใส่ชุดทหารวิ่งมาปะล่ะ
อะไรไม่รู้จำนวนมาก ใช่
อู้ถ้ามึง
ไม่รู้เป็นชุดดำๆกูเลยเตรียมยิงไว้แล้วกัน
ไม่รู้ไม่ได้เช็คแม
อย่า
มึงถึงปั๊มยังล่ะ
ปแต่น่าจะใกล้แล้ว
โอ้โหเอ้ย
โอ้ โหอะเสือ
วิ่งตามมาวิ่งตามมาร์คตรงปั๊มน้ำมันไว้เนี่ย
อันนี้วิ่งตามพี่ยูท่าเดียวฮะ
มาตามเสือ
โอ้โห
แป๊บนึงนะพี่
เอางี้ถ้าเกิดเป็นพวกท่านอย่าขึ้นมาชั้นบนสุดของตึกเพราะเล็งปืนไว้แล้ว
อุ้ย
มองล็อกมุมมองผมล็อกผมยิงไม่ได้
วิ่งต่อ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 
ถ้าขึ้นแค่ชั้นแรกพอนะอย่าขึ้นมาข้างบนยิงไม่เลียนแน่
เฮ้ยนี่ มันเท่นะเว้ยว่าวิ่งมาเป็นฝูงแล้วมีคนยิงให้อะ
โอ้ก็ล่อเสียง DMR ซะแหม
ได้ยินเสียงปืนไหมอะ
มีเสียงแจ๊ะมีเสียงแจ๊ะ
คนจะมาโอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวช่วยยิงไหม
ช่วยหน่อย อย่ายิงกันเองนะ
นะ
กระสุนหมด
ไอ้
ปืนเอ้ยปืนขัดลำปืนขัดลำ
พี่ผมยิงไม่ได้อะมีปัญหามุมมองบั๊ก
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
ข้างหลัง เอาเวน
โอ้
ร่อง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
หมด
บอกวิ่ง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 ต่อวิ่งต่อวิ่งต่ออย่าหยุดอย่าหยุด
กระสุนหมด กระสุนหมดแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นสโมกก่อน
เปลี่ยนชุดกระสุนละเหลือ17นัด
แล้วละล่อต่อไปมาแล้วจิ้น
แม็กนี้
ไป
ไปไปพี่
หมดแล้ว เยี่ยมเลย
เร็วเร็วเร็ววิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่ออย่าหยุดอย่าหยุด เดี๋ยวไปเอาปืนต่อ
ล้มละตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายล้มละตัวสุดท้ายล้มไปละ
เหมือนได้ยินเสียงปืนนะฮะ
ตามมาตามมา mark ไว้ mark ไว้ที่ปั๊มน้ำมันไว้
reload magazine เหลือ 14โอเคเช็คกระสุน 14นัดฮะ
วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ reload
อันเดช
พี่ยูฮะรู้ยังฮะมาทางไหน
ตอนนึงมันนึง รู้ก็มาแบบมาไปแล้วโอเค
ไม่ข้างบนหรือข้างล่างตอนนี้ที่จะโผล่มา
ข้างบน
ข้างบนก็คือมาจากทางข้างบน
ซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
ของแมป
นี่กลัวมากวิ่งนำมาก่อนเลย
คือมาจากทาง
แล้วไอ้
ครับ
factory
คนที่รู้
เบรกให้พี่ยูตอน
สินะ
ทางอ่ะไอ้คนที่รู้ทางอ่ะอยู่ท้ายสุดเลย
นี้ซอมบี้ไม่ตามมาแล้วเพราะเราเก็บหมดแล้ว อ้ำยิงตัวสุดท้ายไป
หิวข้าวหิวน้ำ
กระสุนหมดแล้วอ่ะอยากได้กระสุนใหม่ อ่ะเป็น2ไป100 เมตร
N2เป็นเครื่องบิน
เอาโอ้ไม่เอาขับเครื่องบินไม่เป็น
ขับเครื่องบินไม่เป็นเหมือนกัน
เอาแป๊บขึ้นยังทำไม่เป็นเลย
ผมเคยขับได้อยู่นะละครั้งหนึ่งเนี่ย
ไปต่อไปต่อไป
หายไม่อยู่สิใช่ไหม
ฮะ
เคยขับได้อยู่ครั้งเดียวทั้งชีวิต ตอนนี้แข่งกับพี่ยูใครถึง airfield ก่อนชนะ
ให้อ้ำ stack mag ก่อนได้ไหมตอนนี้เหลือ14นัดไม่ชัวร์ว่าจะทำอะไรได้
ที่เป็นมอไซค์ ได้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 
เอาดิ
ฮะ มัน stack mag ได้ใช่ไหมเกมเนี้ย
ได้ได้
เออ recombine หน่อย
น้ำ
กระสุนโอ้หมดแล้วโอ้ควรจะทิ้งปืนไหม
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงหาน้ำ
บ้า S240 ลูกรัก
กด recombine ไม่ขึ้นโอเคช่างแม่งก่อน
เดี๋ยวก็ได้ปืนใหม่ที่ไฟเตแต่ต้องรีบไป
ไปได้เลยไปได้เลย อ้ำเลือด 12,000 เป๊ะฮะ
บาย
ไอ้บ้าเดี๋ยวใครเลือดน้อยก็หมื่นมั้ง
โอ้นี่แหละกู
เท่าไหร่อ่ะ
ผมหมื่น
โอ้ยค้าง
9,500แต่ว่าตอนนี้ก็
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
ไม่มี
ผมมีผมให้
ดันฟิวชั่นทันฟิวชั่น
ให้ไงวะ กิฟบัตรทานโอเคครับให้ละ
โอเคโปรเกส
เร็วเร็วเร็ว
ทำไมเราเถื่อนจังมานั่ง
พี่ยูไปไหนละ
กลางถนนอย่างนี้
โอเคเลือดเต็มครับอ่ะ
เลือดยังไม่เต็ม
รอกันรอกัน
เดี๋ยวขอ
เซลล์วัดแบ็กอะ
ขอ
กินก่อน
26ขอ26วิโอ้โห M240 มัน drop อยู่กลางนี่
เปล่ากูทิ้งมาเองอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรา
เดี๋ยวมัน
ได้ยินเสียงปืนฮะ
ขอบัตรแบ็กก่อนให้พร้อมมันอีก13วิห่างๆหน่อยอย่าเพิ่งวิ่งไปเฮ้ย
ตอนนี้นอนกลางถนน
มาก็ระวังเลยเพราะได้ยินเสียงปืน
ทางรถไฟ
เดี๋ยวเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวเสร็จแล้วบอก
มันต้องอย่างนี้ดูนี่
ถ้าเกิดมาทางรถไฟอ่ะผมเห็นหมดเลย
รถไฟมาปูน
นี่ดูนอนกลางรถไฟเลย ถ้ารถไฟมานี่ก็
ไปได้เราไปได้เราไปได้
มันมีรถไฟด้วยเหรอเกมนี้
มีแต่ขับไม่ได้
พี่อยู่มาแล้ว
แต่ว่าถ้ามีนี่
move ก่อนนะ
เละ
What the
อย่าไม่ต้องกด W 2ครั้งกด W ครั้งเดียวพอ
ช่างหมูมันก่อน
ทำไมอ่ะอุ้ยหมู
เดี๋ยวมันตามทัน เดี๋ยวตามกันไม่ทัน
จะล่าไหมล่ะ
กด W ครั้งเดียวพอ
ไม่ได้
ไม่ต้องกด
เติมน้ำนี่ใช้น้ำทะเล เติม
If you wanna drink salt you can refill with sea water.
ใช่ เค็ม
เหมือนทหารเลยดูดิลองมองด้านหลัง
คนหนึ่งไม่มีปืน
มาถูกตำแหน่งใช่ไหมฮะ
ปืนสั้นแค่นั้นแหละ
เหมือนทีมนึง
Lone Survivor
ถูกส่งมา
คนซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ออกซ้ายออกซ้าย จิ้นมึงเคยฟังอะไรใครเนี่ย
ที่เหลือ40กว่านะ
ผม
รวม2แม็ก
เยอะสุดนะ
ต้องไม่ต้อง
มาเนี่ยมาสุดหาเลยเนี่ย
ผมเหลือ
AK กระสุนตกไวมาก
หลายแม็กอะหลายนัดอยู่พี่เกือบ50
เดิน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 
มาตามมาแล้วนะหนึ่งคนแต่เดี๋ยวว่าหลุด
ยิงไหม
วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ
ปืนเก็บเสียง
ตรงนี้ตายแน่ๆกี่ตัวไม่รู้
อีกไกล
ถึงไฟไปแล้วใช่ปะ
ยัง เดี๋ยวหาทางเข้าโป๊ะเรือหน่อยเพื่อเรื่องซอมบี้
โป๊ะเข้าไปที่โป๊ะ
จัดการด้วย M9 เดี๋ยว
ซอมบี้ตัวหนึ่ง
M9 SD
ซื้อ M9 ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงมา เดี๋ยวจัดการเอง
มีซอมบี้ว่ายน้ำอยู่เห็นปะ
แป๊บนึงมันตามมาดีๆด้านหลังเราสองตัวเดี๋ยวสลัดให้หลุดได้
ซอมบี้
ตามนะตามแบบเดินให้เหมือน
ตาม
ทุกนิ้วเลยนะ ต้องวิ่งแบบวิ่งให้เหมือนเป๊ะเลยนะทางที่วิ่งมา ไอ้นี่ก็ปล่อยไปนะฮะ
มันยืนทำอะไรอยู่
เฮ้ย
เราก็ยัง
เฮ้ยผมไม่มี M9 โอ้ยรอผมด้วย
วัด
อ๋อไม่ใช่ นี่วิ่งตามมาแบบเป๊ะเหมือนเป๊ะนะห้ามไปทางอื่นเด็ดขาดนะ วิ่งมาไม่ต้องสนของ
วิ่งถอยหลังให้โคตรเก่ง
เฮ้ยมีน้ำอ่ะพี่
ก็บอกว่าอย่าเก็บ
ยังไม่ได้เก็บวิ่งตามพี่อยู่เนี่ย
โอเคไป
ซอมบี้มีปฏิกิริยาแปลก
นั่ง
วิ่ง
โผไม่ทันละโผกันช้าไป
ไฟเตอยู่นู่นโอ้โห
ตัวเดียวมีตัวเดียว
ๆที่ซอมบี้มันไล่ใครเนี่ยแถวแถว
ไม่ใช่พวกเราห่างอีก1 โล
ไอ้สมไอ้เห็นไฟเตแล้ว
ไฟเตโคตรไกลเลย
เดี๋ยว
นี่มันที่โซชินี่ป่ะวะ
ไม่ใช่นี่เซบยออยู่ด้านบนโซลิชินี่
ซอมบี้10ซอมบี้1 นาฬิกา แต่มัน
ฮะ
1 นาฬิกา
เห็นวิถีกระสุน
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยซอมบี้หลังโยโยหลัง
อุ้ยอู้จินกูโดนมึงยิง
เอา ตามเอาแบนเดตไปแล้วเร็ว
ไม่ทันแล้วอุ้ยโดนเจ็บหนักเจ็บหนัก เข้าจุดสำคัญเจ็บหนักแป๊บนึงเจ็บหนัก
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวผมกันให้เร็ว โอ๊ย
เจ็บหนัก
ได้ยินเสียงปืนอยู่แถวเนี้ย
เร็วเจ็บหนักเจ็บหนัก
แม็กสุดท้ายแม็กสุดท้าย
เจ็บหนักเจ็บหนักโอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเลือดเหลือแค่5,000แล้วเนี่ย
โอ้ทำไมซอมบี้ไม่ตายวะ
พี่เลือดออก
ไอ้เหี้ยเลือดกูไหลอีกแล้วเนี่ย
เอาจะตาย
โอ้ยตายตายตาย
ตาม
นิ่งอยู่นิ่ง
โอ้ซอมบี้
โอ้ยเหี้ย
ยิงทียิงที
โอ้ยโอ้ยโดนเหมือนกันเลือดไหล
พี่อาร์มช่วยพี่ยูพี่อาร์มช่วยพี่ยูพี่ยูช่วยห้ามแมนเดตพี่
โอ้ยจะตาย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  โอ้ยซอมบี้เนี่ยอะไรของมึงวะเนี่ยเอาซอมบี้เอาไปทีเลือดเหลือแค่1,000แล้ว1,000แล้ว
เออตายแล้ว
แบนเดดวอน
3,000โอ้ยเลือดเกือบหมด
สอง
ไม่ได้มันอยู่ในคอมแบท
ถอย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 
เร็ว
ให้ยังวะให้ไปแล้วนะ
เหลือ4 นัด
ให้คิว
ที่ผ่านแล้วกูพูดแต่คำเดียว
โอ้ยกูรู้ละไปด้านในแมปก่อน แล้วรอ30 วิยังจะดีกว่าเลย จะยิงกูทำไมเนี่ย
จะช่วยพลาดไปโดน มันมาข้างหลัง
สำคัญน่าจะประมาณ
ทีเดียวเลือดหายไปเลย
ใช่
เดี๋ยวนะเข้าหัว
ถ้าไม่ใส่ชุดตายไปแล้วนะ
ยิงม้ามแตก
รอ26 วิแป๊บนึง อย่าอยู่ใกล้ดิเฮ้ย อยู่ใกล้เนี่ยจะมาใกล้ทำไมเนี่ยก็รู้อยู่ว่าถ้าเข้าใกล้แล้วมันใช้ไม่ได้
ใกล้แล้วล่ะ
อันนี้ครับอันนี้คือผลของการ
Factory กันยังไง
เองเจ็บหนักฮะ
คือ
อ้ำเหลือ14กับ17
อ้ำกระสุนหมดแล้วใช่ไหม
Verify Verify
Verify เกมนี้ตลกนะ
50กว่าแม็ก
เยอะแบบล้นหลาม
พี่
50กว่าแม็กนี่มึงแบ่งให้มั่งก็ได้
ใช่ <laughs> มากี่ตัวก็ไม่
อ๋อแบบบัตรแบ็คได้ละ
เลือดผมเหลือ
12,000ฮะ
อย่าเข้ามาใกล้ดิเฮ้ย
เหลือ 8,000 พี่
เหลือ 9,000
ใช้หมดคนเลยใช้
ผมว่านะงานนี้ต้องแวะโรงพยาบาลครับ
ใช้เลยใช้เลย เลือด 9,000 แล้วแป๊บนึงต้องใช้ให้เต็ม
ผมให้เลือดพี่จินไปละ
ไม่มีบัตรแดงแล้ว เกลี้ยง
ผมว่านะเราต้องแวะโรงพยาบาลเหรอพี่
แถวนี้มันไม่มีโรงพยาบาล
นี่ซอมบี้มันวิ่งไปทางโน้นอีกแล้วเนี่ยมีใครมา
อย่านะเว้ย
แป๊บนึง
วิ่งประมาณ3ตัว
เสือเลือดเท่าไหร่นะ
8,000 ครับ
นิ่ง
ไม่ใช่พวกเรา
เอ้โอ้โหมันวิ่งเข้าไปในแถวแถว factory
Factory อยู่หน้าเรา
ระวังนะซอมบี้ชุดดำหรือว่าเป็นคนก็ไม่รู้
เสร็จยังได้ขึ้นยัง
ทาน successful ครับ
ขึ้นยังล่ะขึ้นเลือด
เต็ม
2ขึ้นแล้วครับ
12,000 อยู่ไหน
นี่ไงอยู่
จิน 9,000
เลือดเท่าไหร่
กูเหลือ 9,000 9,000
ปรับโลไว้ดูอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
เหลือบัตรแบ็กอยู่3อันพอดีเลย
อันนี้ไม่มีอาหารไม่มีปัญหา
อันนี้ผมมีเบคอนเนื้อกินเนื้อไหมพี่มันช่วยเพิ่มเลือดได้
เลือดไม่เพิ่ม
พี่มีอะไรเนี่ย
เลือดไม่เพิ่ม
ว่ะอ๋อพี่มีน้ำ
เฮ้ยคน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 
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ไหน
พี่
อยู่บนถนน
ยิงมันสองคนเลยสองคน
จักรยาน
แสดงว่าที่วิ่งไปเมื่อกี้มันคนแน่เลยชุดดำป่ะ
อย่าพึ่ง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 อย่าลั่นไกลมันมีวินเชสแต่มันสวนเราตายได้
มันไปแล้ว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 
มันอยู่ไหนมันอยู่
มันไปแล้วมันไปกันแล้ว
จะยิงก็ยังยิงได้
เฮ้ย
โดนไปหนึ่งคน
ตายปะ โอ้ตกที่บานเลย
วิ่งเลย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 
W สองครั้งนะแดช
วิ่งออกวิ่งมาที่ถนนเลย
ของเขินไม่ต้องมาเลย
คนล้มไปแล้วแหละให้เดา
เราวิ่งหนีซอมบี้ละ
ไม่ล้มพี่ผมเห็นมันปั่นไปอยู่
โดนไป 8,000 เลือดเหลืออยู่
มันไม่
4,000 ช็อกเลย
เนี่ย โดน DMR ที่เต็ม
โอ้ยผมกระหน่ำไปเยอะเมื่อกี้
พี่ไม่ได้ยิน
ผมไม่ได้เสียงปืนครับ
ออกขวาออกขวา
ผมไม่ได้เสียง
มันสวนเรามาดิ
ตั้ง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 ประมาณเนี้ยมีคนยิงข้างใน
มาโหซอมบี้ยิงปืนได้เทพไปแล้ว
ซอมบี้ข้างหลังปะ ไม่มี
ผมว่ามันไม่รู้หรอกว่าเรายิงมาจากทางไหน
ซอมบี้ยิงปืนได้ไปคุยกับ Resident Evil ไป
Unless you are human.
หยุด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 พักตรงนี้ได้พักตรงนี้ได้เนี่ย
Unless you are
ผมหลังเองผมมีกระสุนเหลือเยอะสุด
ตรงนี้
เรา
อยู่ไม่หนอ
ขอบัตรแบ็คแป๊บนึงบัตรแบ็คตัวเองแป๊บนึง
แม่งยังเหนื่อยอะ
ทำไมรู้สึกแค่4 โลรู้สึกเหมือนเป็น5 4เป็น10 โล
หนัง นี่เขาเล่นหนังชีวิต
ทหารจริงยิงกันเองด้วยเหรอ
อ่ะก็นี่คือการปฏิบัติงานทหารจริงเป็นอย่างนี้
โอ้ยพลาดทีที่แทบตายอะ
มีซอมบี้เลยเอ้ยไปรีบไปได้ของจริงอะมันพลาดเข้าใจปะ เลื่อนไม่ขึ้นเลื่อนไม่ขึ้นเลื่อนไม่ขึ้น
โอ
คืออ้ำจะถ่ายรวมๆประมาณ 120 นาที 2 ชั่วโมงอ่ะเนี่ย
้ยกูละรำคาญจริงไอเลือดไม่เพิ่มบักเนี่ยบักเนี่ย อ่ะเนี่ยไป
ส่งมาเดี๋ยว
ออกไปไกลๆแล้วค่อยเดินกลับมาเอาไม่งั้นมันจะเก็บไม่ได้
เอางี้ล่ะเดี๋ยวตี 2ผมนอนละ
อ่า
นะ
อะไรเหรอ
ไม่ไงพรุ่งนี้ผมต้องเรียน9 โมงไงต้องตื่นแต่เช้า
ก็บอกให้ออกไปไกลๆแล้วค่อยเดินกลับมา
ปล่อยมันเนี่ยซอมบี้โดดกบอ่ะ
ไม่ออกไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ
ซอมบี้กระโดดกบอยู่ตอนนี้
เดี๋ยว
พี่ก็
ผมมอนอนรอแล้วกันเดี๋ยวซุ่มดูให้ว่าหลังมีใครมาเปล่า
กลับมาได้แล้วไกลพอแล้วมั้ง
ก็สองทางไกลเลยดีกว่าทำงี้
เช็คบัตรแบ็ค ปึ๊บ
มันคงไม่สู้อ่ะเสียงเอง
โอเคบัตรแบ็ค
ผมว่านะไอ้นั่นมันคงเข้าโป๊ะเรือไปแล้วล่ะพี่
แม่งอะไร M4 DMR 2เสียงแค่เนี้ยพี่ก็กลัวแล้ว
ช่างมันเถอะ
ปุ้งปุ้ง
โอ้ยเสียงเดียวก็กลัว
I got wrecked you อะไรอย่าง
แล้ว
แล้วพี่ดูผมกาดปัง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 
อ๋อกูยังคัมแบ็กแป๊บนึง
ผมว่านะ
ก็อยู่ใกล้ player อื่น
9 18 17
พี่มีแต่ซาดีนว่ะ
16
ตอนเนี้ยผมต้องการน้ำอย่างเดียวเลย
ทุกคนตอนนี้
น้ำใช่ป่ะ มีเบียร์พี่มีเบียร์
ทุกคนตอนนี้ ทุกคนเอ้าจะกินเบียร์เลยเหรอ
น้ำเลือดเต็มทุกอย่างปกติยกเว้นกระสุน
กูสละ
ผมไม่
ทุกคนตอนนี้ปางตายหมดเลยนะ
เดี๋ยวพี่ดูแล้วพี่จะรู้ว่าอ้ำแม่งโคตรขี้โกงเอาตัวรอดอย่างเดียวไม่ช่วยใครเลย
เดี๋ยวแล้ว
กดมาไงพี่
เดี๋ยวต้องไปดูในคลิป
Hello.
กดมาไง
Hello there.
ฮัลโหล
เดี๋ยวแต่
ฮะ
นบ
กดมาไงกดมาไง
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เต็มแล้ว
พี่อยู่เบียร์ผมอ่ะอยู่ในตัวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใครฮัลโหลใครฮัลโหล
กดเลยนะ แคปล็อกค้าง
กด
ไม่ใช่เรา
แคปล็อกค้าง
ได้ยินทั่วทั้งหมดแหละ มันขึ้นต้นด้วยตัว V อะไร V I F G H.